กุ้งไหมจ้ะใสขาว
สองตัวค่ะ สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วในช่องแพทพาแซ่บเนาะพี่น้องจ้ามื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆพามากินกุ้งแช่น้ำปลาราดพริกแดงเดือดคือเก่าเนาะพี่น้องจ้าอันนี้จะเป็นกระเทียม กระเทียมกับอัน ตะไคร้
ตะไคร้
มาค่ะแซ่บ
หอมหอมหอมจ้ะ
ลุย น้ำก็อยู่ข้างล่าง
หอมกลิ่นตะไคร้
อุ้ย อ่ะมาเลยค่ะ
มาได้ค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆนำกันจ้ะ อู้ กุ้งไหมจ้ะใสขาว
เยอะ หวาน หวานมาก สองตัวค่ะ
แซ่บ
กรอบมาก
แซ่บ กรุบ กุ้งหนึบมากค่ะ
ไม่มีคำไหนนอกจากคำว่าแซ่บ เอาพริกหลายๆแซ่บ
กระเทียม
หอบขึ้นยังไงเนาะ
หอบขึ้นยังไงเนาะมัน กุ้งนึบมากค่ะพี่น้องค่ะลองงามงาม
1 กิโล แซ่บ
อันนี้ก็กรอบกรอบพี่น้องค่ะ
ส่วนเอาเลยพี่น้องจ๋า แค่เจอได้ก็บ่เคยผิดหวังกับเมนูนี้เนาะ
เยี่ยม มาแซ่บๆนะน้องแพนน้ำเมนูคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องค่ะ
เมนูโปรดใครบ้าง
ผักกาดแก้วแซ่บจ้ะ
มักแต่บักพริกนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ใสๆจ้ะพี่น้องค่ะ
กินคำใดก็คาง มันแซ่บ
กุ้งหอมหอมจ้ะ หอมสมุนไพรพร้อม หนึบด้วย ไม่คาวเลยจ้ะ มีแต่คาวเดียวหมด <laughs> สดเอาเลย
สดเอามันจั่งได้น้ำ ได้น้ำได้พริกจ้ะ
อร่อย โอ้โห เยอะมาก เมนูกับแกล้มพี่น้องคะ
กับแกล้มแต่บ่มีเบียร์ บ่มีเบียร์แกล้ม
สะใจ ได้กินสะใจมากจ้ะ อร่อยอ่ะ หอมสมุนไพร เทเบิดเลย
เม็ดกระถินก็อร่อย โอ้ยพี่น้อง
เอามาทางไหนส้นหรือส้นทำไมยาย
มาชน
เอาถืกบ่ โอ้โห โอ้ เข้าตาพี่น้อง
ก็ว่าคิดหยังดอก
บางทีมันหลายเนาะ กะสิดออก
โอ้ย เจ็บจะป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 ะอยู่
แสบตา
ขั้นขึ้นอยู่พี่น้องค่ะ
บ่ได้ตั้งใจ พี่น้องเอ้ย
ไว้เลยน้องแพท ว่าอยู่ อยากอยู่
เนี่ย อย่าเฮ็ดขึ้นเนี่ยนะ
พ่ออยากเฮ็ดขึ้นอยู่เด้ ข่อยก็สังหรณ์อยู่ดอก คือเอาเนาะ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 อยู่
มันแสบเนาะ ตัด ไม่ใช่แบบ เออ ชอบกินแล้วล่ะเนาะพี่น้อง สดน้ำดีกว่า เออ เออ เหลือพูละตอนพอดี
หาตอนเสี่ยง
เลี้ยงเลยบ่
มีตอนเสี่ยงพร้อมพี่น้องค่ะ แซ่บ